สวัสดีครับเราขอนำทุกท่านมารับชมการจำลองแมตช์การแข่งขันศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ประจำวันเสาร์ที่ 30 มกราคมครับอาร์เซนอลเปิดถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่นี้จะถ่ายทอดสดให้ชมกันในคืนวันเสาร์ที่ 30 มกราคมเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับทางช่อง True Premier Football ช่อง HD1 แล้วก็ 2 ครับแฟนๆไปรอรับชมก็ได้ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ในคู่ดึกประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้เลยก็ว่าได้เลยครับแฟนๆทั้งอาร์เซนอลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับผมอย่างไรเราจะทำให้รับชมกันว่าความบันเทิงไปก่อนผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นไม่มีผลต่อการแข่งขันจริงที่จะกำลังจะเตะกันในค่ำคืนวันนี้เลยครับอยู่กับไอ้มินเก่ง PC Gamer จาก Channel YouTube เก่ง PC Gamer ฝึกพากย์ใจฟุตบอลผ่าน PES 2021 ครับผมรับชมและถูกใจฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับเรามารู้กันว่าในวันนี้ครับฟอร์มของอาร์เซนอลที่กำลังร้อนแรงอยู่ในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรเลยครับในส่วนของแมนยูก็เพิ่งพลาดท่ามาด้วยครับจะกลับมาได้ไหมสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแหละครับผม สรุปตารางคะแนนตอนนี้ครับ อาร์เซนอลเจ้าบ้าน แข่งไปแล้ว 20 นัดมีอยู่ 30 คะแนนครับส่วนแมนยูอยู่อันดับที่ 2 ครับ แข่งไปแล้ว 20 นัดมีอยู่ 40 คะแนนแต้มห่างกันอยู่ที่ 10 คะแนนครับสำหรับทั้ง 2 ทีมครับอาร์เซนอลอยู่ที่ 9 ของตารางครับส่วนแมนยูอันดับ 2 ครับ เกมกำลังจะเริ่มแล้วครับที่เอมิเรตส์สเตเดียม ถูกใจฝากกดไลค์กับคลิปของเราด้วยนะครับ ครับเกมเริ่มอาร์เซนอลเจ้าบ้านได้เขี่ยเริ่มก่อนนะครับจะบุกจากซ้ายไปขวาครับส่วนแมนยูมาในชุด ดำล้วนครับบุกจากขวาไปซ้ายอาร์เซนอลขึ้นเกมทางขวาครับที่เซดริกซัวเรสเข้ากลางมีบัญชาการเกมอยู่สมิธโลหนีแม็กโทมิเน่มาได้แล้วยังบางคืนที่เปเป้แล้วลาแซดเบิลขึ้น <laughs> เจอดักไว้ก่อนเลยครับเดกาหวดทิ้งมาเขานี่หมงย้อนกลับมาตั้งถึงแดนหลังแล้วครับปอกบา ลูกชอ ยังขึ้นซ้ายไม่ได้ครับปอกบาเปลี่ยนมาทางขวาลินเดเลิฟให้กับเฟรดทิ้งยาวดูมีแรดฟอร์ด <laughs> จะเสยให้กับเขานี่อาร์เซนอลก็เก็บไม่ได้ครับจ่ายเสีย แม็กโทมิเน่ AI ของ PES 2021 นะครับลองดูว่าสู้กันจะสนุกไหมสำหรับคู่นี้ครับใน 90 นาที เปิดมาข้างหน้าก็ติดเซดิกซัวเรสนะครับ เปเป้ออกซ้ายคิเรนเทนี่ อีเรนเทนี่ เปิดข้ามมาแล้วเกือบจะไม่ดีครับยังเก็บได้อยู่แล้วก็ลองทิ้งยาวดูบ้างแม็กไกว ปิดลากาเซตไว้นะครับ แรดฟอร์ดต้องคืนมาแล้วครับเฟร็ดให้กับแรดฟอร์ด เบิร์นกับพื้นที่ลินเดเลิฟอาร์เซนอลก็พยายามไล่บี้แมนยูนะครับ ดูครับพื้นที่ ยืนเป็น แนวเดียวกันเลยนะครับในฝั่งแนวรุกของอาร์เซนอล เปเป้ มาที่สมิธโลเปเป้จังหวะให้บอลนะครับจะขึ้นทางซ้ายพักที่สมิธโลแล้วเห็นลากาเซตบังแม็กก่อนแล้วยิงโอ้โห กลับตัวยิงครับจังหวะนี้ของอเล็กซองลากาเซต คือเจอตามประกบอยู่ตลอดครับนี่ครับยืนตัวติดกันเลยนะครับแม็กไกวกับอเล็กซอนลากาเซตล็อบจังหวะ พลิกหนีแม็กไกวแล้วจะตวัดยิงเร็วครับไม่ตรงกรอบครับโอกาสทักทายของอาร์เซนอลมาก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็เล่นด้วยความมั่นอกมั่นใจนะครับล่าสุดก็ เอาชนะคู่แข่งมาได้ด้วยนะครับอาร์เซนอล ซึ่งเป็นเกมเยือนที่ชนะซ้ำตันมาได้3-1ครับส่วนแมนยูไนเต็ดแล้วครับพลาดท่าพ่ายต่อ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมา1-2นะครับ บอลยาวของแม็กไกวมาแล้ว แรดฟอร์ดยังขึ้นโหม่งให้คาวานี่ไม่ได้เลยครับ จะมาตั้งที่ดาวิดลุยส์ คิวแรนเทนี่มากลางที่สมิธโล คืนกลับมาที่ดาวิดลุยส์นี่ก็ยังดูเชิงกันอยู่ครับไม่ได้จะแลกกัน ตั้งแต่ช่วง20นาทีแรก งานมาให้กับซาก้าติดสกอตแม็กโทมิเน่ ปอกบาลินกับแม็กโทมิเน่คืนที่ลุกชอ หมุนจะย้อนเจอบี้ลงโอ้โหกลับมาถึงด้วยกันเนี่ยแมนยูยังต่อบอลไปข้างหน้าได้ยากลำบากนะครับ พอจะเล่นกับพื้นนี่ก็อาร์เซนอลไล่บี้บีบเร็วนะครับนิโคลัสเปเป้กลับมาที่ดาวิดลุยส์ เดี๋ยวเดินมา เข้าสู่ช่วง25 นาทีแรกเลยครับยังเสมออยู่แล้วโอกาสจะให้กับลากาเซตติดคราวนี้ จะพักคืนก็เจออาร์เซนอลบีบเร็วแต่ว่าป็อกบาเก็บได้คืนเลยครับลูกชอ แม็กโทมิเน่ ให้ที่ป็อกบา ลูกชอ มาที่ป็อกบาแล้วครับซ้ายของป็อกบาต้องไปเองครับพื้นที่ไต่เส้นมาครับป็อกบาเปิดด้วยซ้ายมารับขึ้นโขก คือเรนเทนี่เลยครับมาบล็อกลูกนี้ของแรชฟอร์ดล็อบจังหวะดักได้ครับแล้วทิ้งให้กับลากาเซตโอ้โห เร่งไปครับแม่วันนี้ของอาร์เซนอล ควงบอลมาครับในการแล้วเฟร็ด บอลมาถึงลินเดเลฟโอ้โหจ่ายเกือบติดเปเป้นะครับต้องคืนครับปาบิซาก้า เฟร็ด ดูครับแมนยูก็ มาแล้วดูจะรัดกุมนะครับเกมนี้ไม่ได้จะมาบุกแหลกใส่อาร์เซนอลนะครับแม็กไกว ขึ้นมาสูงนะครับแม็กไกว โอ้โหดูครับจะไปยังไงครับว่ายืนแผนที่ยืนแบบเดียวกันด้วยนะครับ 4-2-3-1 ครับลูกชอ หาช่องตรงกลางแม็กโทมิเน่ครับได้ที่คาวานี่แล้วโอ้โหพลิกหนีดาวิดลุยส์มาแล้วแต่ว่ายิงแวเลโนยังไวนะครับ โอ้โห ติดมือเลยนะครับจังหวะสปริงข้อเท้าของแวเลโน โอ้โหได้ทักทายบ้างนะครับแมนยูครับสู้กันที่จังหวะแล้วช่วงท้ายๆครึ่งแรก แม็กโทมิเน่ ตีให้กับลูกชอ ให้รู้ครับแมนยังไม่ได้จะมาเปิดแลกกันที่ว่า3แต้มนี้สำคัญเลยนะครับสำหรับทั้ง2ทีม ครับเจออาร์เซนอลดักไว้แล้วสมิธโลจะให้กับแล็กเซตจ่ายเสียครับติดแฮร์รี่แม็กไกว ปอกบา แม็กโทมินี่ ไปต่อที่คาวานี่นะครับเติมมาลุกชอคาวานี่ได้จริงอีกครั้งหนึ่งโอ้โห ดูครับเอเซนคาวานี่แต่ว่าแบเลโน่ก็ โชว์ super save นะครับ โอ้บรูโน่คาวานี่ดีต่อเลยครับแล้วลุกชอครับ ย้อนกลับมาที่คาวานี่สองคนนี้ ประกบไม่ดีนี่ก็เกือบจะเสียท่ากับเอดิสันคาวานี่เลยครับแต่ยังมีเซฟของเรโน่ช่วยไม่ได้อาครับเต็มมุมของแมนยูการครองบอลนี่ดูครับ 62% ครับแมนยู ของนี่มากกว่าอาร์เซนอลเลยครับ มาบิซาก้าอารอนมาบิซาก้า ไหลต่อมาบรูโน่มาเองครับเข้าสายของบรูโน่ได้ยิงโอ้โห ยังตรงตัวของเรโน่ครับ ดูการของแมนยูเริ่มมาช่วงท้ายครึ่งแรกแล้วก็แต่มาจบ 45 นาทีแรกครับโอ้โห ครับเครื่องเริ่มมาร้อนแล้วครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงท้ายๆครึ่งแรกแต่ว่ายังทำอะไรกันไม่ได้ครับจบ 45 นาทีแรกครับอาร์เซนอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังเสมอกันอยู่ที่0-0เลยครับ โอ้ดูเปอร์เซ็นต์การครองบอลครับแมนยูไนเต็ด 61 ครับอาร์เซนอล 39ครับสัญญาณกลับแล้วกลับมาสู้กันต่อครับ ที่เอมิเรตสเตเดียมอาร์เซนอลพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์ฟุตบอลช่อง HD1 แล้วก็ 2 ครับรับชมกันคืนวันเสาร์นี้นะครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับครับสายของลูกชอ ยังไม่เปิดย้อนคืนกลับมาแม็กโทเน่ดีดคืนบรูโน่คืนแล้วป๊อกบาแม็กโทเน่ มาที่ลูกชอดูครับหาทางจะเอาชัวร์แล้วไม่เปิดก็แหวกเข้ามาเองครับแม็กโทเน่ได้ยิงครับโอ้ โหครับกลายเป็นแมนยูตอนนี้เริ่มที่จะเร่งเกมแล้วนะครับ แต่มาซ้ายคีเรนเทนี่ครับรับจากเปเป้เทียนี่จะเร่งมาแล้ว จ่ายมาก็โดนดักครับวันบิซาก้ายืนตำแหน่งดีเหลือเกินนะครับ บูโน่ ให้เร็วที่ลูกชอซ้ายปอกบา รอเชื่อมกับลูกชออาครับมาถึงบรูโน่ คือแผนนี้เหมือนจะยืน 4-2-3-1 ว่าป็อกบานี้ไปรอเชื่อมเกมนะครับกลายเป็นว่าหน้านี้จะมีคู่อย่างคาวานี่กับแรดฟอร์ดคู่กันนะครับเอาครับให้มาที่ป็อกบาเปิดแล้วได้โคกโอ้โห มาเหลือเชื่อครับแรดฟอร์ด โอ้โหคนเดียวโล่งๆแต่ว่า มงไป โดนคานจังๆเลยครับจังหวะนี้ของแรดฟอร์ดครับ โอ้ดูป็อกบาเปิดมาครับดูโอ้โห กดแล้วครับแต่ว่ามันทำได้ไม่ดีครับแรดฟอร์ดโอ้โหโอกาสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ โอ้โหยัง 0-0แล้วครับโอ้แรดฟอร์ด ดูจังหวะได้โคครับยัง บุกมานำอาร์เซนอลไม่ได้ โอ้เกมแมนยูตอนนี้ ถ้าดูจากรูปเกมแล้วโอกาสนี้ก็ถือว่า มีโอกาสที่จะแซงเอาแล้วไปพลาดเองครับจังหวะนี้แล้วลากาเซตโอ้โห 1-0 เลยครับ ดูครับความผิดพลาดของแนวรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบอลยาวจากร็อบโฮลดิ้งรับดูอเล็กซานด์ลากาเซตรอจังหวะนี้ครับโอ้เป็นวิกเตอร์ลินเดเลิฟไปชนกันกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับแล้วบอลกลายเป็นว่าตกมาถึงอเล็กซานด์ลากาเซต 1-0 นะครับ โอ้บุกอยู่ดีๆแล้วมีโอกาสจะขึ้นนำกลายเป็นว่ามาโดนทีเด็ดของเจ้าบ้านครับบอลยาวของร็อบโฮลดิ้ง เดี๋ยวดูครับนี่ครับ โอ้มีพื้นที่มีเวลาแล้วตัวลอง วางดูเลยครับแล้วเปิดมากลายเป็นจังหวะช็อตนี้โอ้โหสื่อสารกันไม่ดีแล้วโดนลงโทษนะครับ อ๋อลากาเซต คือวิ่งรอเลยนะครับเดี๋ยวดู ร็อบโฮลดิ้งครับวางมาแล้วดูจังหวะไม้ไกวจะคือไม้ไกวขึ้นสูงแล้วลินเดเลิฟมาโหม่งก็ไม่โดนบอลแล้วดูลากาเซตครั้งเดียวเลยครับช็อตนี้ โอ้โห เริ่มเกมมาแล้วกลายเป็นอาร์เซนอลขึ้นนำแล้วครับ1-0ครับจากอเล็กซองลากาเซตครับ โอ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะไรครับอาจจะได้เห็นการบุกใส่เต็มที่ของแมนยูแล้วนะครับจากก่อนนั้นที่พยายามครองบอลให้มากกว่าอาร์เซนอลครับแรดฟอร์ดยิงด้วยสายฉลับ ยืนตำแหน่งดีครับแบเรโน่โอ้ มาได้ประตูช่วงนาทีที่60ด้วยครับอาร์เซนอล เดี๋ยวดูครับว่าเกมนี้จะสนุกมากขึ้นเลยครับมีประตูแล้วนะครับ โบโยซาก้าคืนเซดิกโซเลสเปิดมานี่จะจัดการด้วยบอลยาวแม็กไกวก็ต้องระวังแล้วนะครับ ดาวิดลุยส์ บอลซ้ายของ อาร์เซนอลครับคือแดนเทนี่กลับคืนมาแล้วดูพักบอลกับสมิธโล เปิดข้ามมาโซเลสคืนที่โลแล้วดูครับบูโยซาก้าออกมาที่โซเลส เปิดมาแล้ว <laughs> ปัดได้ครับเดกาโอ้ เอาจังหวะได้ย้อนของแมนยูแรดฟอร์ด ให้กับคาวนี่ ติดรอบโฮลดิ้งเลยครับ เราจะวางยาวให้กับลากาเซตโอ้โหนี่รู้สึกว่าพอโดนจังหวะแรกไปนี้ <laughs> ไม่ดันสูงเลยนะครับลินเดเลิฟ กับแม็กไกว โอ้แย่งจากเท้าดื้อๆครับชาก้าไปช้าครับแรดฟอร์ดเสียบอลสมิโลมาทางขวาเลยครับ เซดิกซัวเรส บูโยซาก้าเจอ2ก็พลิกเพื่อนเติมไม่ทันแล้วครับคาวานี่ให้กับแรดฟอร์ดจะไปเองครับแรดฟอร์ดบังอยู่แล้วให้มาที่บรูโน่ได้ยิงโอ้โหลิโรเซฟอีกครั้งหนึ่งครับเป็นลูกชออย่างได้ครับ ลูกชอมาเองแล้วแบรดฟอร์ดพลิกยิงอีกครั้งหนึ่งติดแล้วซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็ยังติดครับโอ้โหดูครับอาร์เซนอล มาช่วยกันดีเหลือเกินครับ โอ้แมนยูทำทุกวิถีทางเลยครับจะตามตีเสมอให้ได้เอาแล้วเสียบอลแล้วเปิดมาถึงแรดฟอร์ดตวัดให้กับที่คาวานี่แล้วโอ้โหไม่ได้ครับมา โอ้จะได้หลุดกรอบไปครับของเอดิสันคาวานี่ครับ ดูครับคีแรนเทนี่เก็บบอลไม่ได้แล้วเฟร็ดให้มาแบรดฟอร์ดไปแตะครับบอลฉลับชาก้ามาเข้าทางคาวานี่แล้วโอ้โหยิงหลุดกรอบไปเองครับเอดิสันคาวานี่ โอกาสของแมนยูครับยังตามตีเสมอซ่อนไม่ได้ครับ โอ้นี่เห็นทุกรูปแบบของแมนยูแล้วครับในครึ่งหลังครับ โอ้โหแล้ว ว่าอาร์เซนอลจะแท็กเกม เก็บสกอร์นี้ไว้หรือเปล่านะครับโอ้แมนยูก็มีพื้นที่มากขึ้นนะครับคาวานี่ให้ที่แรดฟอร์ด <laughs> ยาวครับดาวิดลุยส์ว่า ได้ฟาวล์ครับแมนยู โอ้มาเป็นช่วงเร่งของพวกเขาแล้วนะครับทีมเยือน เอาเป็นดูอาร์เซนอลจะทำอย่างไรนะครับช่วงเวลาที่เหลืออยู่ ไปฟาวล์ครับล็อบโฮดิ้ง แฟนๆอย่าลืมไปติดตามรับชมคู่นี้ด้วยนะครับแข่งจริงคืนนี้นะครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับสำหรับอาร์เซนอลกับแมนยูอาร์คาบูโน่ฟรีคิกหยอดมาไปซ้ายลุกชอ คืนมาดูจังหวะของเฟร็ด โอ้โหดูครับจะจ่ออย่างไรครับดูกันแน่นครับปอกบา ให้ยอดมาแม็กโทเมเน่กลับคืนที่ปอกบาเล่นกับลูกชอครับดูจะได้เปิดไหม <laughs> เจอบล็อกก่อนครับความขยันของซาก้า อาร์เซนอลมีเปลี่ยนครับส่งเอ็กตอร์ไปยินลงมาเซดิกซัวเรสแล้ว เปิดมาแล้วได้โขก <laughs> สกัดไว้ได้ครับดาวิดลุยส์ โอ้โห ถูกถอดออกไปนะครับเซดิกซัวเรส ครับดูขึ้นของแมนยู ปอกปาวันนี้ดู จะได้ขึงอาร์เซนอลช่วงท้ายๆครับไหลมาที่คาวานี่โอ้โห พลิกแล้วยิงแล้วแต่ก็ไม่ผ่านคนนี้แล้วครับโอ้โหแวเลโน่นะครับวันนี้ แล้ว เป็น Man of the Match ได้เลยนะครับแวเลโน่ ลุยต่อแล้วครับแมนยูแม็กโทมินี่มาเองแล้ว <laughs> เตะเลยครับ <laughs> โทมัสปาเต้ครับเล่นเร็วครับแมนยูเบิร์นให้กับบรูโน่โอ้โห ลึกไปครับ พยายามจะใช้โอกาสเล่นเร็วนะครับ แวเลโน่ เตะเปิดมาแล้วโอ้โหดูเปเป้จะแปะให้อ๋อยังดีครับเข้าทางของเบลิน ทดเวลา2 นาทีครับฮิเลเทนี่วางยาวๆมาแฮร์รี่แม็กไกวร์มงให้กับป็อกบาครับป็อกบาไหลกับคาวานี่ ลูกชอ คาวานี่ ลูกชอโอ้ทดมาครบแล้วด้วยครับป็อกบาเลือกแรดฟอร์ดนะครับแถว2เฟร็ด แม็กโทมิเน่ มาถึงบรูโน่ลอฟจ่ายเสียแบบนี้ก็เสร็จเลยครับอาร์เซนอลโอ้โหจบเกมครับ ใน PES 2021 เลยครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด บุกมาพ่ายต่ออาร์เซนอล0-1ครับที่เอมิเรตสเตเดียมครับ ก็ไม่รู้ว่าของจริงผลสกอร์จะเป็นอย่างไรแฟนๆก็อย่าลืมไปติดตามรับชมกันด้วยนะครับสำหรับแมตช์นี้ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดทาง channel YouTube Keng PC Gamer ต้องขออภัยแฟนๆทั้ง 2 ทีมด้วยนะครับ อย่างไรก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในแมตช์หน้าครับสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เราจะลากันไปด้วยไฮไลท์การทำประตูของอาร์เซนอลนะครับที่ชนะแมนยูไปได้1-0ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Security staff to the pitch clock. Please report to the staff room immediately.